เหลือเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นครับ ก่อนศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะระเบิดขึ้นนะครับยูไนเต็ดพบกับซิตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ล่าสุดเอริก TEN HAG ให้คำแถลงข่าวครับ โอ้โห นักเตะของปีศาจแดงหายไปถึง 10 คนนะครับ ต้องลุ้น 2 นักเตะ key man แบบนาทีสุดท้ายและแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ดูทรงแล้วโอกาสที่จะไม่ได้ลงสนามสูงมากเลยนะครับทำให้มีคนถามว่ามีความมั่นใจหรือเปล่า ก็ได้แต่ตอบไปว่าเอามาจากไหนนะครับ คือไม่ได้ถ่อมตัวและไม่ได้แกล้งพูดว่าเราจะสู้ยังไงนะครับ แต่ประเด็นคือนักเตะมันหายหน้าหายตาไปเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วเราจะมีวิธีการรับมือกับไอ้นักเตะเบอร์ 9 กับเบอร์ 17 ของเขายังไงนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์รวมถึงเควินเดอบรอยน์เดี๋ยวคืนนี้จะมาคุยกันนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะข่าวใหญ่ที่วันนี้ลงไปใน Facebook ก็คือมาคัสแรชฟอร์ดครับออกมาตอบโต้แฟนบอลนี่คือเสียงแรกเลยครับหลังจากที่เขาโดนด่าแบบกระหน่ำ
Fan will do anything to win.
summer sale
Do you know what I mean?
ที่ไป เที่ยวไนท์คลับ
As a player, you do everything to win as well, and you need to do it when you don't.
ในเบล ฟาสนะครับเขาออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไร
Remember after
เขา
Liverpool, my first game against Liverpool,
ไม่ใช่ คนที่สมบูรณ์ แบบ
I come home and I said, I need to get this in check.
แต่ว่า แฟนบอลด่า เขาเรื่องหนึ่งจนเกินจริง
I almost got sent off in
แล้วก็ได้กล่าวอ้างนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะของแมนยูตั้งแต่เด็กๆเขามีความรักสโมสรมากแค่ไหนนะครับและก็รอยคีนครับ เขาออกมาพูดกับแกรี่เนวิลนะฮะแล้วก็บอกว่าปัญหาของแมนยูที่เจมี่คาราเกอร์เคยแงะแผลว่ามีปัญหาเรื่องการบีบแดนบน pressing สูงเนี่ยปัญหาจริงๆแล้วอยู่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโอ้โหฟังแล้วก็ตกใจนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปก่อนศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้เลยนะครับแต่ว่า big news ครับเราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดในวันนี้ก็คือปอป็อกบาครับทุกคนเรียบร้อยเลยฮะหลังจากวันที่ 11 กันยายน 2023 เมื่อปีที่แล้วโดนตรวจพบว่ามีสารกระตุ้นนะฮะก็คือไม่ผ่านโดปนะครับซึ่งมันจะมาจากการที่ตั้งใจโดปเพื่อโกงเขาหรือว่าไปกินยาอะไรอาหารเสริมอะไรแล้วมันทำให้ตรวจโดปไม่ผ่านอันนี้ไม่รู้พยายามอุทธรณ์แล้ววันนี้ศาลสั่งนะฮะก็แบน4 ปีในวัย 30 ปีของเขาเขาจะพ้นโทษแบนวันที่ 30 กันยายนปี 2027 หลายคนบอกว่านี่คือการประหารชีวิตเลยฮะก็คือแทบจะ retire เลยนะครับเขาออกมาพูดว่าเขา sad เขาช็อก นะครับ sad คือเศร้าช็อกก็คือแบบตกใจมากแล้วก็ heartbroken คือหัวใจสลาย ไม่คิดว่าเขาจะเจอแบบนี้นะครับวันใดวันหนึ่งที่เขาพูดแล้วมันจะไม่ถูกข้อกฎหมายผูกมัดเขาจะออกมาเปิดเผยความเป็นจริงให้รอวันนั้นเลยนะฮะแต่ว่าป็อกบาก็อันนี้คือโดนตัดค่าจ้าง 97% นะฮะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะ free agent แน่นอนครับยูเว่คงไม่เอาไว้แน่ๆนะครับคือไม่เอาตั้งนานแล้วนะครับก็เลยแต่ว่ายังอยู่บ้านของคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะบ้านหลังที่อิตาลีนะครับยังอยู่กับภรรยานะครับเดี๋ยวคงต้องหางานใหม่แหละไปยากนะเพราะว่าตรวจโดปไม่ผ่านนะทีนี้มันก็ดู ตัวเลขของเขาที่มันเหลือเชื่อมากนะครับ2009 มาอยู่ Academy Man U นะ2012 ไปอยู่ที่ยูเว่นะครับ เฟอร์กี้ไม่ชอบเอเจนต์เขานะครับ 10หลังจากนั้น 2014 ติดทีมชาติฝรั่งเศส 2016 กลับมาที่แมนยูไนเต็ดยุคของมูรินโญ่ 2018 คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาตินะฮะ 2022 กลับไปที่ยูเวนตุสและ 2023-24 กำลังจะโดนแบนโทษ 4 ปีนะครับใครมีความคิดเห็นแล้วผมว่าเขาดูแลตัวเองไม่ดีนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับในขณะที่เรื่องราวของเราครับทุกคนจำเหตุการณ์บรูโน่ เฟร์นันเดสกับฟูแล่มได้ไหมครับที่เขาไปโอดอวนที่โอดโคลนว่าเจ็บในช่วงที่ตามหลังทางฝั่งของฟูแล่มอยู่นะฮะทีนี้ครับทาง TikTok ของสโมสรฟูแล่มครับไปโพสต์ภาพนี้ไว้เองเลยนะครับและมีแคปชั่นว่า so glad he's okay นะครับดีใจจังเลยที่บรูโน่ไม่เป็นอะไรนะครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของสโมสรไม่ขำนะฮะสำหรับปีศาจแดงนะครับแล้วทางฝั่งของเอริก TEN HAG เรียกร้องให้ฟูแล่มออกมาขอโทษนะครับคือมันเป็นแฟนบอลทำได้แต่ไม่ควรออกมาจาก official ของสโมสรใดสโมสรหนึ่งนะครับ แต่ผมก็เข้าใจนะภาพนั้นมันก็ออกไปบรูโน่ก็เลยดูไม่ค่อยดีวันนี้โดนนักข่าวจี้เยอะมากนะครับเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับทีนี้ครับไปปิดท้ายกันที่เกมเชลซีกับลีดส์ยูไนเต็ด ย้อนควันหลงกันหน่อยคุณผู้ชมน่าได้พอทราบข่าวว่ามันมีแฟนบอลลีดส์นะครับประตูที่นำ 1-0 ตั้งแต่3นาทีแรกเนี่ยแฟนบอลเฮกันใหญ่จริงจังมากและมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งครับร่วงตกลงมาใน อัฒจันทร์สูงนะครับฝั่งเชดเอ็นนะครับของเชลซีซึ่งอัฒจันทร์มันสูงมากนะฮะก็พยาบาลก็รีบไปรักษาตัวนะครับเบื้องต้นแล้วก็นำสู่โรงพยาบาลเลยนะครับคนก็ตกใจนะครับวันนี้มีการเปิดเผยนะฮะมันเหลือเชื่อมากเลยครับคนคนนั้นคือคนที่เคยไปต่อยหน้าของคริสเคิร์กแลนด์ ในปี 2012 ครับอารอนคานี่วัย 33 ปีไอ้นี่คืออันธพาลเป็นฮูลิแกนเลยภาษาอังกฤษฮูลิแกนของคนอังกฤษก็คือแบบแฟนบอลเถื่อนๆแฟนบอลนักเลงอะไรแบบนี้ที่มันชอบตียกคู่ตีเขาเรียกฮูลิแกนนะครับไอ้เนี่ยคือคนที่ต่อยหน้าของคริสเคิร์กแลนด์ตอนที่อยู่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์แล้วโดนติดคุก4ปีห้ามมาดูบอลอีก6ปีเอ้ยขอโทษติดคุก4เดือนและห้ามมาดูบอลอีก6ปีนะฮะเหลือเชื่อมากว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับแล้วก็ร่วงตกมาจากอัฒจันทร์เป็นหนึ่งในนั้นที่บาดเจ็บนะครับก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามเป็นข่าวใหญ่ในค่ำคืนนี้นะฮะช่วงหน้าครับผมจะไปเริ่มจากคำแถลงของเอริก TEN HAG นะครับโดนยับเยอะมากกลัวแมนซิตี้หรือเปล่าจะทำยังไงที่จะมีทางสู้นักเตะคนไหนจะกลับมาบ้างและไอ้10ตัวที่หายไปก่อนเจอเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยมันมีใครบ้างนะครับรวมถึงที่รอยคีนออกมาวิจารณ์ว่าปัญหา pressing ของแมนยูอยู่ที่แม็กไกวเรื่องราวหมดเป็นไงติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ผมมีเรื่องชี้แจงคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนิดหนึ่งครับเมื่อวานนี้นะฮะเราเปิดขายเสื้อปีศาจแดงเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับเป็นเสื้อเจอร์ซี่ตัวเหย้าเจ้าบ้านนะครับปรากฏว่าคนเข้ามาซื้อกันมหาศาลนะครับเพราะผมตั้งราคาไปแสนถูกที่ 1,999 บาทนะครับทีนี้ยอมรับตามความเป็นจริงครับว่าเมื่อวานเนี้ยผมไม่ได้เช็คอีเมลที่ผมสั่ง Mega Store ไปนะครับปรากฏว่ามาดูตอนเช้าก็ได้แต่ช็อกครับบอกตามตรงเลยครับว่า ตัวเนี้ยต้นทุนที่ผมได้มาประมาณ ตีเป็นเงินไทยจากเงินปอนด์ประมาณ 1,740 กว่าบาทนะครับซึ่งยังไม่รวมภาษีนำเข้าและไม่รวมค่าชิปปิ้งนะครับทีนี้ผมปล่อยไป 1,999 บาทเนี่ยไม่เป็นไรฮะผมยังคงให้คุณผู้ชมสิทธิ์เดิมนะครับแม้ว่าณตอนนี้จากที่คำนวณผมอาจจะเท่าทุนหรือว่าขาดทุนเล็กๆแล้วก็ตามนะฮะทีนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด pre-order เนี่ยปกติผมจะให้ประมาณ 2-3 วันใช่ไหมครับแต่รอบนี้ในเมื่อมันคิดราคาผิดแต่ว่ายังให้ส่งเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะฮะผมผิดเองนะครับทีนี้ผมจะให้ pre-order ปิดที่วันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นครับวันนี้ให้สิทธิ์อีกประมาณสักครึ่งวันนะใครที่ยังอยากได้นะครับ วันนี้โอ้โหบอกเลยว่าราคาทุนสุดๆเพราะว่าเป็นสแตมป์ UK นะครับเสื้อแมนยูฤดูกาลที่แล้วตัวเหย้านะครับคือจริงๆถ้ามันต้นทุนมาเกือบ 1,800 แบบนี้ควรปล่อยประมาณ 2,300 นะครับผมจะได้แบบเอาเงินมาหมุนเวียนได้แต่อันนี้ผมปล่อยไป 1,999 ผมก็ลืมว่า ตัวเหย้ามันจะไม่ได้ลดหนักเหมือนกับตัวเขียวตัวเขียวมันตัว third kit ตัวเจ้าบ้านไม่ลดขนาดนี้อยู่แล้วนะแต่ไม่เป็นไรฮะเอานี้มาเคลียร์ได้ฟังนะครับให้เหตุผลว่าทำไมถึงรีบปิด pre-order เร็วนะครับผมขอปิด pre-order พรุ่งนี้เที่ยงตรงนะครับจากที่ปกติชอบปิดตอนคลิปใหม่นะฮะเอาเที่ยงตรงปิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสั่งกันได้เลยนะตอนนี้ครับยังคงแฟร์เหมือนเดิมนะครับ M L 2XL 3XL และ 4XL นะครับก็ไลน์เข้ามาให้น้องผมได้เลยนะครับแต่ทีนี้ pre-order มันจำนวนค่อนข้างเยอะมากเมื่อวานคนคงเห็นว่ามันถูกและสั่งกันเยอะมากนะครับบางคนบอกสั่งมีแล้วก็ยังสั่งเก็บไว้อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่า โอ้โหนี่สั่งไว้เก็บเลยนะฮะแสดงว่าหลายคนชอบมากนะฮะผมขออนุญาตคนที่สั่งแล้วได้ล็อตแรกอย่างนี้ครับผมขอส่งเป็นวันจันทร์แล้วกันนะครับเหตุผลเพราะว่า pre-order มันเข้ามาแล้วมันปนกับ ไอ้ list ที่สั่งเข้ามาล็อตแรกนะฮะมันมาในเวลาเดียวกันเลยคือแบบ3 ทุ่ม 1 นาที3 ทุ่ม 2 นาทีผมขออนุญาตเคลียร์ล็อตแรกส่งวันจันทร์นะครับส่วน pre-order ปิดรับพรุ่งนี้เที่ยงตรงนะครับย้ำอีกทีว่ามีไซส์ M L XL ไม่มีนะครับ 2XL 3XL และ 4XL ราคาทุน 1,999 บาทครับคุณผู้ชมครับปิดรับพรุ่งนี้ 12 นาฬิกาครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปดูการแถลงข่าวของเอริก TEN HAG ครับกับเกมสุดสำคัญครับที่จะเจอกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้นะครับมันเป็น week ชี้ชะตาที่เอาตัวรอดมาได้1เกมในแมตช์ FA ครับนะครับนักข่าวบอกว่า TEN HAG ยิ้ม1ครั้งเท่านั้นฮะก่อนที่จะนั่งแถลงข่าวนะครับเพราะว่าเจอกับบรรดามีเดีย3 ครั้งแล้วตั้งแต่เกมที่เจอกับลูตันฟูแล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็นัดนี้ที่จะเจอกับแมนซิตี้นะครับคือตอนนี้แถลงที่บ้านนะครับที่เจมี่เมอร์ฟี่เซ็นเตอร์ก็คือที่สนามแคริงตันนะครับจะเป็นห้อง media รับรองเหตุผลเพราะว่าแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยมันห่างกันแค่ประมาณ
He's
15 ไมล์นะครับ
first of all, his football skills.
ไม่เกิน 20 โลนะครับนั่งรถบัสไปวันแข่งเลยก็ได้นะครับเดี๋ยว
Are so creative, and
ไปเก็บตัวที่ โรงแรมรอรี่นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในทริปสานฝันด้วยนะครับทีนี้
in the final third.
TEN HAG ก็บอกฮะ คน นักข่าวบอกว่าใช้เวลาไป 35 นาทีนะครับ ทีเด็ดคำถามที่ดีที่สุดก็คือ กลัวแมนซิตี้หรือเปล่า กับฟอร์มการเล่นที่เขากำลังแรงคือซิตี้พอเวลาเข้ากุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนเนี่ย มัน monster มากๆเลยนะครับ TEN HAG บอกกลัวไหมเหรอ
He's
ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเรือใบสีฟ้า เป็นทีมที่ดีมากๆ
first of all, his football skills
และก็ เป็นทีมที่ดีกว่าทีมฟุตบอล
are so creative and
ทีมทีมนี้
in that final third, creating chances.
มี 2สโมสรก็คือเรือใบสีฟ้ากับทางฝั่ง
Absolutely key player, can score a goal,
ของลิเวอร์พูล คำว่า ดีกว่า
but then also his
มากกว่าเป็นมากกว่าทีมฟุตบอลก็คือเรื่องของการบริหารทีมนะครับ
outputs, his contribution.
ก็คือเก่งทั้งในสนามหญ้าแล้วก็เก่งทั้งโครงสร้างข้างหลัง เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เด็กๆของผมจะต้อง challenge จะต้อง เจอกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ส่วนคำถามที่บอกว่า ตั้งแต่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาคุมแมนยูพบกับเป๊ปไป 4 ครั้งได้อะไรมาบ้างนะครับผมก็ไปนั่งย้อนดูนะครับ 4 แมตช์ที่ TEN HAG เจอกับเป๊ปเนี่ยชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับแมตช์แรกนี่คือลุยเละเทะเลยในเกมบ้านของเอติฮัดนี่แหละครับก็คือ 6-3 นะผมจำได้ว่าหลังแมตช์วันนั้นที่เราแพ้ฟิลโฟเดนกับ เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเพราะว่ามันมีไม่เยอะนะที่มันจะมีแฮตทริก2 คนในแมตช์เดียว นะครับก็คือโฟเดนยิง 3 ลูกและฮาแลนด์ยิง 3 ลูก ผมจำได้วันนั้นเนี่ยแฟนปีศาจแดงหลายๆคนมาบอกกับผมว่าเอ้ยสู้ได้นะพอใจนะเพราะสกอร์มันห่าง 3 ประตูนะครับแต่ผมเลยเป็นคนบอกว่าเอาความเป็นจริงคือเละนะ เพราะมันมีช่วง 6-1 เนี่ยคือยับเยินมากๆนะครับช่วงนั้นคือ DKR ก็ยังเป็นโกอยู่นะครับทีนี้นั่นคือเกมแรกครับที่ TEN HAG ก็พยายามจะจัดทีมสู้นะครับทีนี้แมตช์ที่ 2 เราเอาชนะได้2ประตูต่อ1นะครับจาก ประตูตีเสมอที่แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนวิจารณ์นะฮะไอ้ลูกที่แรชฟอร์ดล้ำหน้าและบรูโน่วิ่งเข้าไปยิงนะครับแต่ว่าลูก 2-1 การ์นาโชเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือนัดที่แมนยูยิ่งใหญ่มากฮะปราบ ลิเวอร์พูลก่อนหน้านั้นแล้วก็ปราบซิตี้ในยุคของ TEN HAG คือแบบโอ้โหกำลังมีความมั่นใจมาก จากนั้นก็ไปแพ้ใน FA ครับ2ประตูต่อ1นะฮะรอบชิงนะครับที่โดนอิลคายกูโนกันยิงทั้ง 2 ลูกนะครับแล้วก็มาหลุดลุ่ยอีกครั้งหนึ่งในเกม เมื่อ กลางปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วก็คือแพ้ 3-0 ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยซึ่งตรงนั้นเนี่ยจอห์นนี่อีแวนลงแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับทีนี้ครับ TEN HAG ก็บอกว่าตั้งแต่เจอกับเรือใบสีฟ้ามานะครับเขาก็ได้ลองหลากหลายวิธี ซึ่งมันก็มีวิธีที่สำเร็จและก็มีวิธีที่ล้มเหลวนะครับก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ถ้าเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันต้องเป็นวันที่ดีมากๆ ดวงต้องมาแล้วนักเตะต้องแบบ give best performance อ่ะคือแบบมันต้องเป็นวันที่แบบโห ทีมเล่นดีมากนะครับ แต่จากที่เท่าที่ ผมคุย
And yeah, maybe this game is the other way around.
คือเขาบอกเขาคุยลูกทีมก่อนที่จะมานั่งแถลงข่าวเนี่ย I can smell it นะครับผมได้กลิ่นอะไรบางอย่างว่าลูกทีมพร้อมสู้
But we know we have to give everything and show really
นะครับแม้ว่าจะขาดนักเตะไปอย่างมากมาย
a team performance if you want to get the result there.
แต่ว่า ดูพวกเขามี ความตื่นเต้นมากกว่า ตื่น เต้นในแง่ดี
But if we do it, it's possible.
มากกว่าจะแบบประหม่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
That is also what
ในวันอาทิตย์นี้
the opposition shows against in this moment
เราจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเรา มีการวางแผนที่ดี เราจะเตรียมตัวอย่างดีที่สุด เราเคยทำได้แล้วนี่ ในเกมที่เจอพวกเขาเราชนะได้นะครับ และ ตอนที่เราไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มีคนบอกโหเป็นรองเยอะแยะ สุดท้ายแล้วก็ ทำผลงานได้ดีนะครับ ได้มา1แต้มนะครับ เสมอไป0-0นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอา passion ทุกอย่างนะฮะในการเจอกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาให้ได้นะครับ อย่างคาเซมิโร่ในแมตช์ที่ยิงประตูชัยที่เจอกับฟอเรสต์ได้เนี่ยโอ้โหก็เฮแบบนั้น เราต้องการพลังแบบนั้นมาให้ต่อสู้นะครับ ทีนี้ครับนักข่าวก็ถามบอกว่าแล้วคุณได้ เพิ่มแรงจูงใจอะไรให้กับนักเตะชุดนี้นะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วโหมันหายหน้าหายตาไปเยอะมากนะเขาบอกว่าคือเรากำลังมาได้สวยถ้าตัดไอ้เกมแพ้ฟูลแลมในบ้านออกไปเนี่ย 2024 เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ เรามี period ที่ดี
Very highly.
เรามีจุดที่เราแบบ
He's
สู้ไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้น
first of all in his football skills,
ไม่น่า จะต้องกลัวอะไร นะครับ ทีนี้นักเตะ ที่ได้รับบาดเจ็บครับ
so creative
โอ้โหอันนี้หนักหน่วงมากครับ
and
เพราะว่าเทนฮากเองก็แบบ
creating chances.
ปวดใจและก็เครียดเลยนะครับ บอกว่าแม็กควายเนี่ย
Absolutely key player, can score a goal.
ก็อาจจะกลับมาไม่ทันด้วยนะ ครับณตรงนี้ก็คือวันศุกร์ใช่ไหม
But then also his
ที่อังกฤษถ้า
outputs,
on air คลิปตรงนี้ก็ประมาณเที่ยงบ้านเขานะฮะก็เรียกได้ว่ายังมีเวลานะครับศุกร์เย็นเสาร์
his contribution for defending jobs and leading
ทั้งวันวันอาทิตย์ตอนเที่ยงจะรู้ว่าแม็กควายจะลงสนามได้หรือเปล่า
the situation, reading
นะครับแต่ว่าวาราน
the press,
ที่เล่นติดต่อมา 3-4 เกมแล้ว
but also be the example by running and running in the right moments
ยังคงลงได้ นะครับเช่นเดียวกับบรูโน่ แฟร์นันเดสที่
and supporting
ซามูเอลแอคเคิร์ตไปเห็นมาว่า กระเพลกออกจากสนามเนี่ยก็
players around him. So
พร้อมที่จะเจอกับเรือใบสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านักเตะที่จะหายไปมี8+2
yeah, he's absolutely a leadership by example.
ถ้าเราไม่นับบรูโน่กับวารานที่น่าจะผ่านความฟิตได้นะครับ10 คนก่อนหน้านี้ที่จะหายไปคือราสมุส ฮอยลุน มาเลเซีย ลิซานโด มาร์ติเนส เมสันเมาส์
But as I said,
นะครับ
we always want to play against the best.
ทางฝั่งของลุคช ออองโตนี่มาเซียลอารอนวานบิสซาก้าแล้วก็
And
แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแมนซิตี้เนี่ยขาดไป
so most of the times
2 คนก็คือ
we feel,
แจ็คกรีลิชที่เจ็บ
and you can also see it,
แล้วก็ยอสโกกอร์ดิโอที่ก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บแต่กลับมาซ้อมแล้ว
that when the opposition
นะครับก็เรียกได้ว่าโหเป็นแมตช์ที่แบบ
get their best outputs against Manchester United.
แมนยูไม่พร้อมจริงๆนะต้องพูดแบบนั้นเลยนะ
And
เพราะเกมด้านซ้ายเราขึ้นไม่ได้
maybe this game is the other way around.
มีคนถามความมั่นใจ ผมบอก
But we know
แมนยู
we have to
มันไม่ใช่มั่นใจมันขึ้นเกมไม่ได้นี่แหละปัญหาใหญ่นะครับทีนี้รอยคินก็ชี้ปัญหาให้เห็นครับคีโน่บอกว่า
give everything and show really a team performance if you want to get the result there.
แมนยูอ่ะ มีปัญหาเรื่องการบีบแดนบนจริงๆ
And
ต้องยอมรับเหมือนที่
if you do it,
เจมี่คาราเกอร์บอกแม้ว่า TEN HAG จะออกมาบอกอุ้ยคาราเกอร์
it's possible. That is also what the opposition shows against in this moment against.
เขาพูดมีประเด็นนะ แต่ ว่าจริงๆแล้ว เหมือน
Said before the game,
ผู้สื่อข่าว เนี่ย
if you offered United a draw, they'd be delighted with it.
ตั้งข้อสงสัยให้มันเป็น ข่าว
And Liverpool probably been disappointed.
นะคีโน่บอกว่า
But there's also arrogance things in the football.
แมนยูไนเต็ดนัก เตะ frightened to death ครับภาษา
That can happen. But either way, but you're disappointed with the draw.
อังกฤษก็คือเวลาบีบขึ้นไปสูงๆนะกลัวตายฮะพูดตรงตามตรงเลยกลัวตายครับเพราะว่านักเตะเนี่ยมันไม่ได้เก่งในการที่จะบีบแดนบนนะครับพอเวลาคุณขึ้นไปทั้งทีม 11 คนคุณบีบทั้งทีมยกเว้นโกนะฮะ คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในการเอาบอลกลับมาครอง แต่ถ้าหากว่าคุณไปแบบกล้าๆกลัวๆไปแบบเฮ้ยย่องย่องจดจดจ้องจ้องอย่างเงี้ยเหมือนคุณเจอสิงโตแล้วคุณแบบ แสดงความกลัวให้เห็นเนี่ยคือคุณโดนรับประทานแน่นอนนะครับแมนยูนี่คือบีบไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็มีช่องว่างมหาศาลนะครับ คีนบอกว่าปัญหาใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่ 3 คนนะครับ2คนแรกก็คือมาคัสแรชฟอร์ดกับบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับเขาบอกว่า 2 คนเนี่ยไม่พร้อมที่จะ pressing ตลอดเวลานะครับมันดูดีนะมันจังหวะมีจังหวะวิ่งแต่ว่าไม่เกิน 10 นาทีมันก็ยอมแพ้แหละมันไม่กล้าที่จะแบบกดตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคีนบอกว่าแม็กควายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะครับพอเพื่อนหันไปเห็นเขาไม่มีความเชื่อมั่นครับเพราะแม็กควายเป็นคนที่ชอบเข้าบอลจังหวะแรกซึ่งบางครั้งเข้าได้ก็ดีไปแต่ถ้าเข้าพรวดพื้นที่ข้างหลังเป็นไมล์เป็นกิโลนะครับและด้วยความตัวอย่างของแม็กควายวิ่งลงไม่ทันเพื่อนก็จะมีความพะวงว่าถ้าหากพรวดแล้วต้องวิ่งลงไปช่วยเกมรับหรือเปล่านั่นคือสาเหตุของการเติมเกมรุกไม่ได้ของกองกลางนะครับเช่นเดียวกับแบ็คถ้าหากแบ็คลอยสูงคือถ้าแบ็ค2คนขึ้นไปข้างบนกองกลางไปอยู่อย่างนี้แม็กควายเข้าพรวดประตูนะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่ามักจะทำได้ดีเวลามีลิซันโดอยู่เพราะเพื่อนมั่นใจว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งทันเพราะมันทำให้เห็นมาตลอดว่าเดี๋ยวสักพักนึงมันก็วิ่งกลับไปแล้วเช่นเดียวกับเวลามีมาเลเซียถ้ามีมาเลเซียกับลูกชอไอ้นี่เร็วทั้งคู่กองกลางก็จะกล้าบุกนะครับปัญหานี่คือเพื่อนฝังใจว่าแม็กควายเนี่ยเข้าพรวด แล้วก็กลัวจะลงไม่ทันนั่นเองนะฮะก็เหมือนกับที่เจมี่คาราเกอร์บอกว่าไอ้แมตช์ที่เจอกับ
The game.
ฟูแล่มเนี่ยคุณบีบ 6-4 ซึ่งไม่มีใครเขาทำกัน
If United a draw, they'd been delighted. And Liverpool were disappointed.
6 คนอยู่ข้างบน
You know, so arrogance comes into football and it can happen.
นะครับ 6 คนอย่างเงี้ยฮะอยู่ข้างบน แล้ว 4 คนอยู่ข้าง ล่างห่างกันช่อง
Where you go out and you're disappointed with a draw, but sometimes you have to go back and go, you have to take the draws.
ว่างเป็นมหาศาล นะครับไอกองหลัง4 คนเนี่ยถ้า
You can't win every game of football.
หากกลางลงมาช่วยไม่ทันก็ตายอย่างเดียว
Even if you have all these chances,
นะครับคุณเสียประตู 4 ลูก
the bottom line is the most important stat is the scoreline.
กับโคเปนเฮเกนบาเยิร์นมิวนิก นะครับเสีย
Every week gets
3 ประตูกับกาลาตาซารายทั้ง2แมตช์เสีย 3 ประตูกับนิวคาสเซิลบอร์นมัธแมนซิตี้และวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นั่นคือปัญหาใหญ่ที่แมนยูน่าจะไม่กล้า press ในเกมเจอกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้น่าจะมาอุด park the bus เหมือนแมตช์ที่เจอลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์นั่นเองนะครับทีนี้ครับไปที่มาคาแรชฟอร์ดกันบ้างครับ แรชฟอร์ดเนี่ยนะฮะเรื่องยาวมากครับทุกคนผมจะเล่า EP 1 ก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อ EP 2 พรุ่งนี้เพราะรายละเอียดโคตรเยอะด็อกเตอร์มันออกมาพูดฮะ นี่คือการตอบโต้ครั้ง ยิ่งใหญ่ของมาคัสแรชฟอร์ดครับเขาบอกว่าผมไม่อยากจะออกมาพูดแล้วนะมันไม่ใช่
Anything to win.
หน้าที่ของผมและผมเป็น คน
You know what I mean?
ที่เก็บตัวนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากเล่นเกมตามสื่อเขาพูดแบบนี้แต่วันนี้เขาออกมาพูดว่า who I really am คือผมตัวตนจริงๆแล้วผมเป็นยังไง
I come home,
นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
jacket,
ผมยอมรับคำด่าได้นะจะมาด่าผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
City
ผมไม่เคยสวนเลยนะครับเพราะว่าผมรู้ดีว่าผมอยู่ในไฮไลท์อยู่ใน
normal. Sprinted in and
โฟกัสของสื่อมวลชนนะครับการเป็นนักฟุตบอลโดยเฉพาะการเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันต้องอดทนก้มหน้าก้มตาอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ย
I don't know,
ต้องยอมรับตามตรงว่า
the rolls and then the rolls.
สื่อมวลชนนะชอบเล่นประเด็นพวกวัตถุของผมไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือว่าค่าเหนื่อยของผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งนอกกายที่ผม
And I remember
ทำได้หลังจากเตะฟุตบอลจบนะครับผมเนี่ยเป็นคนไม่ใช่ perfect อะไรนะผมมีความผิดพลาดเขาพูดถึงตอนที่เขาโดนจับได้ว่าไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้มาซ้อมนะเขาบอกเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้ตัวว่าเขาผิดเนี่ยเขาจะเป็นคนแรกที่ยกมือยอมรับผิดเองนะครับยืดอกอย่างลูกผู้ชายว่าโอเคผมผิดแล้วเดี๋ยวผมจะแก้ไขนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคุณอย่ามาว่าผมเรื่องความทุ่มเทนะครับจุดว่า commitment ความ
As a fan, you do anything to win.
ทุ่มเทที่มีให้กับสโมสรถ้าคุณ โจมตีผมเรื่องนี้เป็น
You know what I mean?
สิ่งที่ผมยอมรับไม่ได้
As a player, you do everything to win as well.
และผมจะไม่ เพิกเฉยอีกต่อไปผมออกมาพูดเลยว่า
You need to win awards.
คุณเข้าใจไหมว่า
Remember after
แมนยูไนเต็ดกับผมเนี่ยนะ
Liverpool, the first game against Liverpool, I come up once I need to get this in Jack.
มันมากกว่า ทีมฟุตบอลเพราะผมมาเติบโตที่นี่
I almost got sent off in the first minute,
คุณรู้หรือเปล่า
and it was supposed to be the Roofe
ว่าตัวผมเองลำบากแค่ไหนตอนที่ผมเป็นนักเตะ
Gonzalez. But I've sprinted in and tackled him,
อายุ น้อยๆ 5 ขวบ 6 ขวบ 7 ขวบเนี่ยนะ
and I probably should have got sent off.
ผมจะเล่าให้ฟังว่า
Yeah, give me a yellow.
บ้านผมอ่ะ ไม่มีรถแม้แต่คันเดียวและครอบครัวผมเองเนี่ย
Don't stand down, and no maliciousness in that. It was just
ไม่มี ใบขับขี่เลยเพราะเราไม่เคยได้ไปฝึก สิ่งที่ผมจะต้องเดินทางไปซ้อมกับเด็กอายุ5ขวบถึง7ขวบช่วงนั้นที่ The Cliff The Cliff คือสนามซ้อมของแมนยูที่มันเป็นแบบโล่งๆเลยถ้าใครเคยเห็น นะครับเขาบอกว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องนั่งรถเมล์ฮะเพื่อไปสนามซ้อมนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย เขาไปคนเดียวไม่ได้เพราะเขายังเด็กอยู่นะครับ พี่ป้าน้าอาบางคนต้องยอมเสียสละ วนวันละคนวันละคนเพื่อไม่ไปทำงานแล้วก็ไปส่งแรชฟอร์ดนะครับเพราะว่านั่งรถเมล์ไปมันค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็ไปซ้อมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหมันคือความผูกพันมันคือความลำบากมันคือความทุกข์ทรมานของเด็กคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กว่าจะมีอาชีพจนถึงทุกวันนี้มันไม่ฮามันไม่ตลกที่แม่ผมอ่ะต้องมานั่งดูผมอดทนรอทั้งที่บางทีอากาศมันก็หนาวมากแล้วเธอไม่เข้าใจเลยเรื่องของฟุตบอลรอผม 2-3 ชั่วโมงแต่นั่นแหละฮะคือความ ที่ผมอ่ะได้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือความรักผมมีความสุขทุกวินาทีในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นอย่าตั้งข้อสงสัยกับผมเรื่องนี้เลยนะฮะเรื่องความทุ่มเทผมมีให้สโมสรเต็มร้อยนะครับอ่ะนี่คือ EP แรกก่อนนะครับเพราะว่าเขายังพูดอีกยาวมากเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ พูดตามตรงนะ สิ่งที่ผมฟังจากแรชฟอร์ดวันนี้ผมก็รู้สึกดีนะ ถ้าเอาถามส่วนตัวนะครับแต่นั่นแหละฮะคำตอบทุกอย่างมันอยู่ในสนามนะครับถ้า คือผมว่าแฟนบอลนะไม่ได้ติดนะว่า คุณจะฟอร์มตกคุณยิงประตูไม่ได้นั่นแหละฮะแต่ว่า หลายๆคลิปที่มันออกมามันก็เป็นการฟ้องตัวคุณเองว่ามันเหมือนกับ คุณขับรถชนอ่ะแล้วคุณบอกว่าผมขับรถตามกฎหมายจราจรแต่กล้องหน้ารถอ่ะมันบอกอยู่ว่ามึงขับรถแย่ก็เหมือนแรชฟอร์ดเนี่ยครับคุณบอกคุณทุ่มเทแต่สิ่งที่มันเปิดเผยออกมาตามหน้าสื่อหรือว่าตาของคนดูเองมันก็เห็นใช่ป่ะว่า มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะหลายๆครั้งที่ยูก็เพิกเฉยแม้ว่าอ่ะโอเคบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่เข้าใจกองหน้ากองหน้าเขาต้องเก็บแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องมากกว่านี้นะใช่ไหมฮะอ่ะประมาณนี้ละกันทุกคนคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วครับเรื่องแรชฟอร์ดด้วยแล้วก็เรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะแมนยูรวมถึงเรื่องรอยคีนที่วิจารณ์แม็กไกวนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายผมมีเรื่องที่จะชี้แจงนะฮะเผื่อใครไปดูตอนกลางนะครับก็คือเมื่อวานผมปล่อยเสื้อแมนยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วในราคาที่ถูกมากนะครับก็คือลดราคามาจาก 3,300 สแตมป์ UK ฮะเหลือเพียงแค่ 1,999 บาทนะครับทีนี้คนก็สั่งแล้วก็ pre-order กันเต็มเลยฮะ ทีนี้ฮะสิ่งที่ผมผิดพลาดก็คือผมไม่ได้เช็คราคาต้นทุนครับผมปล่อยไป 1,999 วัน ตอนวันเช้าวันนี้ผมไปนั่งดูผมได้มาราคาถ้าตีเป็นเงินบาท 1,743 บาทนะยังไม่รวมภาษีนำเข้าไม่รวมชิปปิ้งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขออนุญาตปิด pre-order วันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะฮะขออนุญาตแบบ pre-order สั้นหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้คือมันต้องรวมค่าน้ำหนักอะไรอาจจะเข้าเนื้อเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรฮะผมถือว่าผมสัมมนาคุณให้กับคนดูช่องเรามีเสื้อฟุตบอลใส่นะครับ 1,999 คือตอนแรกผมคิดว่าผมลืมไปว่าตัวเจ้าบ้านเนี่ยมันจะไม่ลดขนาดตัวสีเขียว third kit กับ away มันจะลดกว่านะครับแต่ตัวเจ้าบ้านมันสีแดงมันไม่ค่อยลดแต่ไม่เป็นไรฮะยังคงให้ราคาเดิมนะครับไซส์ M ไซส์ L 2XL 3XL 4XL ให้จนกว่าพรุ่งนี้เอาแค่เที่ยงตรงจากปกติชอบปิดตอนทุ่มหนึ่งใช่ไหมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ 1,999 ก็ pre-order เข้ามาจนกว่าจะ 12 นาฬิกาพรุ่งนี้ส่วน คนที่สั่งล็อตแรกขออนุญาตส่งเป็นวันจันทร์นะฮะจะได้แยกออกเพราะว่า pre-order มาเยอะมากนะประมาณนี้บ๊ายบายพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับพรุ่งนี้ทำคลิปนะครับเพราะแมนยูเตะวันอาทิตย์ สู้